นี้นะคะหลายหน่วยงานในพื้นที่ภาคเหนือค่ะมีการจัดกิจกรรมนะคะเพื่อในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ร่วมกับบุคลากรของโรงเรียนกาวิละอนุกูลตำบลวัดเกตในตัวเมืองเชียงใหม่ได้มีการทำกิจกรรมทำความสะอาดนะคะซึ่งอยู่ภายในบริเวณโรงเรียนซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาโดยมีการทำความสะอาดพื้นผนังประตูหน้าต่างราวจับโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์สำนักงานรวมไปถึงทุกพื้นที่ที่นักเรียนต้องใช้ร่วมกันเพื่อเป็นการลดลดการสะสมของเชื้อโรคช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ปกครองว่าสถานที่เรียนมีความสะอาดปลอดโรคและปลอดภัยที่จะนำบุตรหลานมาเรียนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดแพร่นะคะทางด้านของนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะได้เปิดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดแพร่จัดขึ้นภายใต้ชื่อจิตอาสาพัฒนาบ้านเกิดเทิดไท้สถาบันพระมหากษัตริย์ณวัดนิวิทสัทธารามตำบลร่องกาดอำเภอสูงเม่นโดยมีการตรวจสอบและปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในวัดการตัดแต่งกิ่งไม้จัดระเบียบสายสื่อสารบริเวณด้านหน้าวัดไปจนถึงโรงเรียนบ้านร่องกาดรวมระยะทาง ห้าร้อย เมตรและมีการปรับปรุงพื้นที่ให้น่ามองน่าเที่ยวและพัฒนาทำนุบำรุงศาสนสถานให้เกิดความเรียบร้อยสวยงามมีแสงสว่างเพียงพอในยามค่ำคืนค่ะ